อ่ะโอเคนะ ก็จะมี ตัวชี้วัดแล้วก็ความพึงพอใจต่างๆเนี่ยมันมีหลายตัวนะเราคิดเองก็ได้มันมีศัพท์เยอะมาก ตัวสิ่งเหล่านี้เราเอาไปเขียนใน หัวข้อเราบริหารการศึกษาเพื่อใช่ไหม บริหารการศึกษาโดยเฉพาะ4ด้านบริหารทั่วไปบุคคลงบประมาณอะไรอีกด้านหนึ่ง พวกนั้นใช้เยอะนะฮะผอ.นะเรียนเสร็จแล้วสมมุติตัวเองเป็นผอ.เลยนะ เสนอวิสัยทัศน์เลยอาจารย์เป็นกรรมการเดี๋ยวเฮ้ยคนนี้ดีเดี๋ยวให้เป็นเลยนะดีไหม โอเคเดี๋ยวอาจารย์กลับไปที่คำอธิบายรายวิชานิดนึง อ่ะมาดูเนี่ยไอ้ที่ไฮไลท์ไว้เนี่ย มีสี่ด้านใช่ไหมของสพฐ ของสพทมัธยมก็มีสี่ด้านป่ะมัธยมสี่ด้านป่ะใช่ไหมฮะ บริหารบุคคลบริหารงบประมาณบริหารวิชาการบริหารวิชาการนี่สำคัญสุดเลยแต่ของเราเนี่ยธรรมเนียมแบบไทยๆของเราไงฮะ บริหารคนสำคัญสุดของไทยของเรานะใช่ไหมฮะ แต่จริงๆเนื้อหามันจริงคือวิชาการสำคัญสุด เดี๋ยวส่งให้นะเป็น PDF ใครใจร้อนก็ copy ไปเลยแต่เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้หลังชั่วโมงเดี๋ยวช้าไม่ทันใจนะถ่ายรูปเลยปุ๊บนะ เฮ้ยส่งให้แล้วเมื่อคืนเนี่ยไม่ดูไลน์เลย โอเคนะฮะแล้วก็มีอะไร ทรัพยากรทุกอย่างเป็นทรัพยากรหมดนะฮะที่จะบริหารให้เกิดคุณภาพบริหาร